สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในโบปืนลมนะครับ วันนี้ก็มีพัสดุมาส่ง ก็วันนี้ก็อยู่กับเบล หรือเรียกอีกอย่างว่า เบล กระดิ่งคู่ ครับ ก็ภายในนะครับเดี๋ยวเปิดภายใน ภายในก็มี อันนี้ผมลองแกะแล้วนะครับ ก็จะ มีปืนแมกกาซีนนะครับ นี่ครับก็ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวปืนนะครับ เป็นสเกล1:1นะครับ ที่ผมซื้อมาเขาก็แถมแก๊สกับลูกกระสุนนะครับ นี่นะครับแก๊ส นี่แก๊ส ไปเดี๋ยวเราไปลองยิงให้ดูกัน ลืมบอกอีกอย่างตัวนี้มีระบบ blowback นะครับ นี่ครับแล้วก็ถือแม็กขึ้นมาครับใส่ลูกกระสุนนะครับ นี่ ก็นี่ก็ใส่ลูกกระสุน เอานิ้วที่ถนัดนะครับดึงไปให้เห็นช่องที่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็ใส่ เอา ใส่ให้เรียงเป็นฟันปลานะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ใส่แบบนี้ เขย่าให้เป็นแนวฟันปลานะครับ ต้องค่อยๆนะครับระวังหัวตรงนี้จะแตกเพราะว่า เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนวิธีอัดแก๊สนะครับมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะ นี่ มีสลักอยู่ตรงนี้ให้ดึงสลักตรงนี้ ช่องตรงนี้จะเปิดเนี่ย พอดึงแล้วเอาฝาออก เปิดฝาแก๊สครับ อัดเบาๆ อัดตรงๆครับ นับ1 ถึง 7ในใจก็ได้นะครับ ค่อยๆเอาออกนะครับไม่ต้องเอาออกแรงไม่งั้นโอลิงจะหลุดออกมาด้วยนะครับ นี่แล้วก็ปิดเหมือนเดิม มาเดี๋ยวเราลองใส่ปืนกันนะครับ นี่ก็เป็นตัวปืนนะ ใส่สไลด์เข้าไป แล้วก็ชักหนึ่งที เดี๋ยวเราลองยิงกันนะครับ แก๊สหมดนะครับ อันน้อยไป ผมก็บรรจุแก๊สเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรายิงต่อกันเลย ชักสไลด์หนึ่งทีครับ ลูกหมดแขวนสไลด์ได้นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสอะไร นี่นะครับ ลูกหมดแขวนสไลด์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ